เฮ้ย เงิน อุ้ยมีใครเห็นบ้างเนี่ยขับหนีก่อนดีกว่า อุ้ย คุณเป็นใครครับ
แหมน้องชาย น้องชายทำอย่างนี้ได้ยังไง
คุณรู้เหรอครับว่าผมเจออะไรเห็นอะไร
คุณ เจอตังค์ในกระเป๋าแล้วคุณคิดจะทำอะไร
ผมจะขับให้ไกลจากนี้ไปก่อนแต่ยังไม่รู้ว่ามัน จะไปคืนเขาหรือเราจะเก็บไว้เองดีครับ
จิตใจของคุณนี่ไม่คนดี คุณจะไปคืนเขาไหม
ผมจะคืนแล้วครับ
วนรถกลับไป
โอ้ย อะไรครับเนี่ย
ผมในนามแห่งซาตานเอสโคลยอง
เอ๊ะอะไร
เอสโคลยอง
ครับ
แห่งขุมนรกชั้น7ครับผมอย่าลืมนะว่าเงินเนี่ยมันสร้างความสุขให้กับเราได้
คุณพูดถูกครับ
ช้าก่อน ของอันนี้ไม่ใช่ของเราถูกต้องไหม
ครับ
เขาอาจจะต้องลำบากยากเข็ญในการทำงานหาเงินก็จะได้เงินนี้มาแล้วคุณใช้สมองตัวไหนคิดที่คุณจะเอาเงินของเขาไป ถูกไหม
โอ้จริงด้วยครับเขา
คุณต้องเอาไปคืนเขา
สรุปผมจะไปคืนเขาครับ
โชคแบบนี้มันหายากเอาเงินก้อนนี้ ไปเสพสุขไปหาความสุขได้
ผมไม่เคยมีเงินเยอะขนาดนี้
ช้าก่อนถ้าครอบครัวของคนที่เขาลืมกระเป๋าไว้ เขากำลังต้องการ เงินก้อนนี้ไปยื้อชีวิต หรือไปทำอะไรสักอย่างเพื่อชีวิตของเขาให้อยู่รอด คุณคือคนที่มีบุญสามารถนำเงินไปคืนเขาได้คุณคิดให้ดี
ผมตัดสินใจแล้วครับผม
คือ แทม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 
มีหนูเหรอฮะ ผมจะเอาเงินไปคืนแล้วครับ
ผมดีใจ
คุณปรับเปลี่ยนความคิดดูใหม่ได้นะ
ไม่แล้วครับ เพราะว่านี่เป็นเงินของเขาไม่ใช่เงินของเรา
ใช่
และทุกคนก็มีความจำเป็นผมเป็นอย่างนี้ผมก็ต้องขยันทำงานหากิน
ถูกต้อง
ไม่ใช่เอาเงินของคนอื่น
ถูกต้องคุณดูที่ว่าเขาที่อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดต่อเข้าไปกระเป๋าตังค์มีไหม
นี่ครับพี่
บัตรเข้าชม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เฮ้ยอ๋อนี่พวกเด็กผีนี่
เด็กผีว่า
ผม
เด็ก
เด็กบางนาครับผม
อยู่ต่ออะไรอยู่ต่ออะไร
14
โอเค
โอ
เดี๋ยว้นะ ตังค์เนี่ยอย่าเพิ่งเอาคืนเอานี่นี่อันนี้ทิ้งไปเลย
ได้พี่
ช้าก่อน เราคือเทวดาเราจะไปยุเขาทำไมครับ
Shut up.
อ๋อ เนี่ย ไอ้เจ
In
้
your name
อาโด
alone. In your
ยูนี่
เราไม่ควรจะไปฝักใฝ่ทีมใดทีมหนึ่งนะครับผม
name
อาโล
Shut up.
ผมว่าคุณ
เฮ้ย
คือผมเข้าแต่ว่า
ผมถามว่าคุณเด็กอะไรผมถามว่าคุณเด็กอะไร
เด็กบางนาครับผม
คุณตอบ
บางนาเขาเด็กบางนา
บางนา
ผมเด็กหงอย่ายุ่ง